หนูอยากรู้พี่จัดให้
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย
ตอนเช้าทำบุญ ทำบุญตักบาตร
ทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ย
เข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระณวันสงกรานต์กันเอ่ย
ตอนบ่ายเราเริงกีฬาเล่นมอนซ่อนผ้าเล่นสบากันเอ่ย
ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วรำวงกันเอ่ย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย
ตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตร
ทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ย
เข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวย ไปส่งน้ำพระณ วันสงกรานต์กันเอ่ย
ตอนบ่ายเราเลิงกีฬา
เล่นมอนซ่อนผ้าเล่นสบากันเอ่ย
ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวงกันเอ่ย
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนที่เดินทางกลับบ้านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สองห้าหกแปด นี้ค่ะสำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันค่ะ
ช่วงสงกรานต์ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
Happy สงกรานต์ Day
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
แล้วเจอกันหลังสงกรานต์นะคะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ขอให้พี่น้องสจลทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขในวันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ เฮ้
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ กับช่วงวันสงกรานต์แล้วก็วันครอบครัวนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางปลอดภัย สุขสมหวังกับปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านสดชื่นสมหวังตลอดปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทย สองห้าหกแปด นะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ ด้วยด้วยด้วยเฮ้
ค่ะก็เนื่องในวันปีใหม่สงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ เที่ยวปีใหม่วันสงกรานต์ศาสตร์ความสุขศาสตร์ความรักศาสตร์ความอบอุ่นนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยในเทศกาลสงกรานต์นะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เดินกับทางกลับบ้านนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ มีความสุขในวันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย